โจ เราก็จะได้มาเตะบอลกันอีกแล้ว จากที่น้องไป
ครับ
นี
หลังจากเมื่อวานนี้นะครับเราก็
่
วันนี้พี่น้อง ก็คือพี่น้องครับพี่น้องมายินดีนะครับดีใจแห้งครับว่า
ดูสภาพ ดูสภาพน้องข่อย
เมื่อวานนี้ฉลองแชมป์เบิ้งหัวผมครับพี่น้องครับ พอฟู
ใครที่อยากเบิ่งอีกมุมมองนึงนี่ต้องเบิ่งคลิปภานุพงษ์มุมสบายๆอีดีมุมสบายๆ
อันนี้คือมุมแบบรีแลกซ์ครับมุมออกกำลังกายมุม ซื่อๆครับมุมซื่อๆ
แบบ ที่แบบธรรมดาอีดีแบบอ้ายน้องอีดีก็ต้องเบิ่งมาทางนี้นะครับ แล้วก็ ดูความที่เหนื่อยล้าของน้องนะครับขอกำลังใจ
บนตาครับ
พี่ๆน้องๆกันนี่แหละเป็นแรงกำลังใจให้น้องเราสู้ๆ
ครับผมขอฝากพี่น้องนะครับ ฝากดูแลด้วยพี่น้องเรื่องเพลงใหม่ที่ออกมานะครับ วัดเพลงใหม่วัดสุประดิษฐารามนะครับผม
ปาดหัวน้องกูไหม
ฝากพี่น้อง
ปาดโทษนะ
ซอย
ปาด
นี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
บ่ได้พักผ่อนนี่ดีนะครับช่วงนี้
สู้ครับ นาแล้มมาเลยพี่น้อง
บ่ได้พักผ่อนนี่ดีครับ นี่อันนี้ก็เป็นแบบสบายๆสไตล์ภานุพงษ์อ้ายน้องนั่งเว้ากันอ้ายน้องนั่งคุยกันธรรมดาเป็นแบบ relax relax เป็นแบบสบายๆอีดี นะครับ
สบาย
ใครที่เข้ามาในรายการภานุพงษ์นี่กรุณาแบบมาแบบสบายๆนะ
มาแบบฟูๆครับ
มาแบบฟูๆหัวฟูๆแต่ความฮานะครับต้องดูสบายๆสไตล์ภานุพงษ์ อย่าลืมติดตามผลงานน้องด้วยนะครับฝากอะไรไหมนิดหน่อยไหม
ฝากติดตามผลงานครับติดตามเรื่อยๆครับตอนนี้เทปกำลัง on air ไปเรื่อยๆนะครับเมื่อนี้มือ วันจันทร์อังคารพุธถึงวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ เปลี่ยนวันอาทิตย์มื้อนึงพี่น้องเศร้ามวยครับเดี๋ยวใจจะขาดต้องพักใจมื้อนึงครับแล้วก็ไปรุ่นต่อวันจันทร์
เออแม่น เราเดินทางมาไกลกันมากแล้วนะครับเราเดินทางกันเมื่อนี้นี่เฮาเป็นแบบ33แล้วเนาะ
32ครับล่าสุด
ป้องกัน
ล่าสุดคือ32
32แล้วก็เขาต้องป้องกันแชมป์ของ32นะครับ ก็รอลุ้นกันว่าที่เจอกับใคร
เราลุ้นกันว่าผมจะ ร้องเพลงผิดอีกไหมนะครับเพราะว่า เพลงผม เพลงหน่อยเลยพี่น้องเลยครับว่าเตรียมเพลงไปไม่เยอะนะครับเปลี่ยนเพลงไปหน่อยพี่น้องเพราะคิดว่าจะฟังสิ ได้
เพราะ
ในวันนี้
ว่านางเบิงน้อง ว่านางเบิงน้องจนคู่เซลเนาะเอาให้แม่นๆนะบักล่า <laughs> มีการแบบเอาให้แม่นๆนะครับ โอเคแล้วก็ได้คุยได้ relax กันเดี๋ยวผมจะพาน้องไป relax สบายๆแบบสไตล์ภานุพงษ์นะครับเอาวิ่งให้หัวซุกหัวซุนกันไปเลยครับ
วันนี้เราจะเอาแบบ ขาอ่อนไปเลยครับวันนี้
เผื่อไปข้างหน้าเนาะเขาต้องไปเจอลุยกับงานแล้วก็ให้พี่ๆน้องๆเขาเนี่ยแหละช่วยเป็นแรงกำลังใจให้น้อง สู้ๆปังๆรวยๆ นี่แหละบ๊ายบาย